ก็ นี่ครับ เราอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ครับ ก็อยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าคุณมาใกล้เราคุณตายนะเออ จริงๆเขามาส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วทุ่มครึ่งบอกไม่ได้รับโทรศัพท์ไงก็เลยต้องมาส่งใหม่ตอนเช้านี้ จะดึงดึงโป๊ะ มันคือเครื่อง ที่คาดยุงฮะ นี่นะ อืม กึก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  แผงวงจรมันอยู่ข้างในนะครับที่มันสำหรับ นั่นอันนี้การสัตว์เลี้ยงและมือคนนะเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูว่าการเสียบใช้งานเป็นยังไงบ้าง ตือ ตือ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  หวังว่าคงจะ ใช้ได้ดีนะฮะแต่ว่าผมกำลัง สายเขาออกมาก่อนนะฮะ นี่ ระวัง ลองดูนะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นการดึงออกมาเฉยๆครับ อ่า อู้อุ้ยได้เลือดครับว้าย อู้เลือดมาแล้วครับโอ้โห โอ้ย พระเจ้า โอ้เป็นการเปิดที่ได้แบบ เลือดอาบครับเพื่อนๆนอกจาก เปิดเปิดผ้าแล้วยังเปิดผิดฝั่งอีกครับเพื่อนๆ ต้องเปิดอีกฝั่งนึงอีก อืมเป๋าเอ้ย โอ้ย ว่า ตัวเนี่ย คือเป๋าคิดว่ามันเป็นเรื่องของ ของเวรกรรมเลยนะคะเพราะว่าถ้าเป๋าจะต้องฆ่าเขาอะ เป๋าจะต้องสังเวยเลือดเลือดตัวเองออกไปให้เขาก่อน บาปกรรมนี่แบบว่ายังไม่นั่นเลยนะเขาแบบนั่นเราก่อนเลยนะโอ้โห เพื่อนๆเชื่อในเรื่องของบุญกรรมไหมครับแต่ต้องขอโทษด้วยนะเพราะเราไม่อยาก เลือดหยดเต็มพื้นเลยเดี๋ยวก่อนเพื่อน ดูดูดูไม่แหกพูดเวอร์นะเต็มพื้นแต่เลือดหยดเลือดเยอะอยู่นะครับเนี่ย หยดพื้นครับ เราก็ทำการเปิดตะแกรงมาแล้วก็ปิดตะแกรงไปนะเพื่อนๆ อ่า เอางี้ดิเอางี้เหรอจะเอางี้ใช่ไหมอ่ะ เอ้ย อ่ะ โอ้ย โอ้โห โอ้ โอ้ ยากเย็น มันแข็งมาก ไอ้ ยัง อุ้ย เวรกรรมอ่ะ เราต้องใช้กรรมเขาก่อนเลยครับก่อนที่เราจะไปเอาชีวิตเขาเขาก็ดื่มเลือดเราไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ อ่ะ อือ เออ เออ ไปดูประสิทธิภาพกันนะเพื่อนๆ โอ้ ดูเวอร์ไหมดูเวอร์ไหม โอ้ย เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลงครับ ไปดูประสิทธิภาพกันเพื่อนๆอืมผมกำลังรอการทำงานมันอยู่นะครับระหว่างที่รอการทำงานของเครื่องผมก็จะต้องมา ล้างแผลหน่อยครับ จึ๊กๆล้างแผลก่อน โอ้โหเห็นไหมเนี่ยไม่ต้องหรอกนะเอาแค่นี้ก็พอ action ไปให้มันดูแบบ เจ็บปวด เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง แต่เขาบอกว่ารุ่นเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบแป๊ะแป๊ะเหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนตัวไม้ตียุงเนี่ยแป๊ะแป๊ะใช่ไหมเพื่อนๆแต่เขาบอกรุ่นนี้มันจะเงียบไงผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ลองดูว่า เงียบแค่ไหนเลือดก็หยุดไหลดีแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อน ผมก็ จะใช้ ตัว เมพิเทลเหรอมันเกี่ยวไหมเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นตัว ตัวแผ่นปิดปากแบบเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเราติด แผลแล้วเอาปาเตอร์พันอ่ะมันเวลาเราลอกปาเตอร์มามันจะไม่ติดแผลมาด้วยไงฮะ ไอแผ่นเนี่ยเหลือจากการที่เป๋าโดนเต่ากัดเมื่อ เมื่อคราวก่อนนะเมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วเป๋าโดนเต่ากัดไอเก้นมันตัดไอกัด ประมาณสักเท่าแผลเรานะเออแล้วเราก็ เอาเข้าไปเออ คนเดียวก็ต้องอยู่คนเดียวนะเราก็ต้องคิดว่า ถ้าเราต้องใช้ชีวิตคนเดียวเราต้องทำให้ได้ทุกอย่างคนเดียวนะเพื่อนๆดูแลตัวเองนี่ครับมันเป็นแผ่นที่แบบปิดเพื่อไม่ให้ เวลาเรา นี่ฮะเพื่อนๆนี่ปิดไว้ฮะแล้วเวลาเราลอกแผลมันก็จะไม่ติดแผลเรามานะเพื่อนๆ ก็เป็นชุดอุปกรณ์ที่เหลือจากการโดนเต่ากัดมานะครับ นี่ฮะ ตัวแผ่นกันน้ำเป๋าก็ โอ้ย นี่อ่ะโอเค นี่ฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอขมาบรรดายุงที่จะต้องมาตายด้วยเครื่อง ฆ่า Killer Mosquito นะครับต้องขอโทษด้วย ขอก็ขอชดใช้กรรมเลือดอันนี้ให้แก่บรรดายุงนะจ๊ะ สาธุสาธุ ขอโทษด้วยนะโอโหสิกรรมด้วยเด้อสาธุสวัสดีค่ะ